วันนี้ในอดีต สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ย้อนรำลึกเหตุโศกนาฏกรรมวันสิ้นปี เหตุระเบิดคืนส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถือเป็นโศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครคาดคิด เมื่อเกิดเหตุการณ์ระเบิดพร้อมกันหลายจุดในกรุงเทพมหานคร ฆ่าชีวิตคนไทย สาม ราย และมีผู้บาดเจ็บกว่า สามสิบแปด คน รวมถึงนักท่องเที่ยวต่างชาติ แปด คน จุดเริ่มต้นเกิดขึ้นราว หกโมงเย็น ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ตามมาด้วยการระเบิดที่จุดอื่นๆอีกหลายจุด เหตุการณ์นี้ส่งผลให้การเฉลิมฉลองปีใหม่ที่เซ็นทรัลเวิลด์และสนามหลวง ถูกยกเลิก แต่เรื่องไม่จบเพียงเท่านั้น เพราะหลังเที่ยงคืนเพียงไม่กี่นาที เกิดระเบิดอีกสองครั้งบริเวณใกล้เซ็นทรัลเวิลด์ ทำให้มีผู้บาดเจ็บเพิ่มขึ้น หลังควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว แม้จะมีการจับกุมผู้ต้องสงสัยหลายราย รวมถึงนายทหารบางราย และมีการพบอักษร ไอ อาร์ เค เขียนไว้ในที่เกิดเหตุ แต่ไม่มีกลุ่มใดออกมายอมรับว่าอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ เหตุระเบิดในคืนส่งท้ายปีเก่า สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จึงยังคงเป็นปริศนาและเป็นหนึ่งใน เหตุการณ์สะเทือนขวัญที่ยังไม่มีคำตอบชัดเจนจนถึงทุกวันนี้ และส่งผลให้มีการเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยในที่สาธารณะมากขึ้นจนถึงปัจจุบัน บางเหตุการณ์ในอดีต ก็เป็นบทเรียนเพื่อความปลอดภัยของคนรุ่นหลังได้เป็นอย่างดีหากเรารู้จักเรียนรู้จากเรื่องราวเหล่านั้น ติดตามช่องวันนี้ในอดีต เพื่อติดตามเรื่องราวในอดีตได้ทุกวัน